а 음 л о д и с м е ครับสอนการใช้งานตู้เซฟมีโกรุ่น 700L นะครับตัวนี้ต้องการเปลี่ยนรหัสเป็นเบอร์เดียวนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องตั้งรหัสเป็นเบอร์เดิมก่อนตัวนี้รหัสเบอร์เดิมถูกเซตเป็นเบอร์74นะครับเราต้องมาตั้งที่ขีดนี้ที่74นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดตู้ให้ได้ก่อนนะครับพอเปิดตู้ได้นะครับเราก็มาเซตที่ตรงนี้ที่ขีดตรงนี้นะครับที่เบอร์74มูลนให้ครบสีรอบครับ ตัวนี้ของเดิมเขาก็ตั้งเบอร์เดียวมานะครับมาอยู่ที่74นะครับนะฮะที่ขีดที่11นาฬิกานะครับจากนั้นเราเตรียมเข็มเข็มตัวนี้ครับที่เป็นเข็มตัว L นะครับเปิดประตูนะครับจากนั้นเราก็เสียบเข็มนะครับเอาให้แนวนี้นะครับตั้งอยู่ที่12นาฬิกานะครับจากนั้นเราบิดมาที่9้านาฬิกานะครับจะดังตักนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มตั้งรหัสที่เราต้องการได้อย่างตัวนี้นะครับผมจะตั้งเป็นเบอร์เราต้องมาเซตท,ที่ตำแหน่ง11นาฬิกาเหมือนกันนะครับมาตั้งที่ตรงนี้ตอนนี้ผมจะตั้งเป็นเบอร์ที่50ก่อนอื่นเลยนะครับเราล้างฟรีทิ้งก่อนเลยฟรีนะครับหมุนฟรีก่อนแล้วเราก็มาตั้งศูนย์ก่อนละกันที่ขีด11นาฬิกานะครับตัวนี้จากนั้นเราเริ่มหมุนเลยครับเบอร์ที่50สีรอบครับช้าๆนะครับไม่ต้องเรีบหนึ่งสอง ทนะครับ่อบี่ต้องหยุดพอดีที่50นะครับครับอย่างนี้สมมุติว่ามีการเลยสมมุติว่าเราเลยเราจะย้อนกลับมานี้ไม่ได้เราฟรีทิ้งหมดเลยครับแล้วเราเริ่มใหม่ทุกอย่างขั้นตอนถ้ามีปัญหาอะไรเราฟรีทิ้งแล้วเราก็มาเริ่มที่0ูนย์ใหม่นะครที่1 1เ็นราการใหม่จากนั้นเราเริ่มนะครับปาิชชานครับห้าสิบสี่รอบครับหนึ่งสาม รอบที่4หยุดพอดีที่50าสเท่านั้นแหละครับตอนนี้ไปเลยนะครับจากนั้นเราก็เปประตูนะครับเข็มนะฮะแนว9ก้นาฬกาแล้ก็บิดกลับมาที่แนวสิบสนกาแนวเดิมนะครับแล้วก็ดึงเข็มออกอั้นอันนี้ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสก็เรียบร้อยแล้วเราก็ลองมาเช็ค,ครหัสที่เราตั้งว่าถูกต้องหรือเปล่านะฮะเราปีทิ้งเลยตอนนี้เวลาจะเปิดนะครับตอนนี้เราต้องใช้ที่ขีดที่สิบสนิกาแล้วนะฮะอ่ะ ตั้งขีดตรงกลางที่ศูนย์ก่อนนะฮะตอนนี้เราต้องมาเปิดที่ขีดนี้นะครับเริ่มเลยครับ54าบสี่รอบหนึ่นะจากนั้นเราหมุนกลับมาขวาจนสุดนะครับถ้าตัวตัวนี้ถ้าถูกต้องมันจะมาติดล็อกอยู่ที่เบอร์เกนะครับลองอย่างน้อย2ครั้งนะครับถึงทำการปิดตู้จริงได้ โอเคเริ่มเลยครับอันนี้ผมจะลองหมุนดเร็วให้เลยนะหมุนไปเลยครับอพอครบสี่รอบแล้วครับก็มาหยุดที่50นะครับจากนั้นก็กลับมาขวาสุดถ้าถูกต้องติดล็อกอยู่ที่9ก้านะครับจากนั้นก็ทําการปิดตู้จริงได้เลยนะครับ,รบสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ KingdomPilot นะคะ e ี o t h y o b h a r p w i n g s u n President Demo ช sure, ัวนะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ0 8 9 7 8 8 5 8 5 8ครับหรือทางไลน์ครับ ไอดี n ลพิมพ์คำว่าเซฟเฮา s e นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง youtube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงน,นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ